สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ ใครที่ชอบทานข้าวนุ่มๆหอมๆนะคะ วันนี้มีเทคนิคในการหุงข้าวให้นุ่มหอมมาฝากค่ะ วันนี้ข้าวที่บ้านเจ๊กุ้งไม่มีข้าวหอมมะลินะคะ มีแต่ข้าวขาวข้าวแข็งธรรมดานี่แหละค่ะ เดี๋ยวไปลงมือหุงกันเลยนะคะ ใช้ข้าวขาว2ถ้วยค่ะ หลังจากนั้นตัวช่วยของเราก็คือข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ ถ้าใครมีข้าวแข็งนะคะ ต้องการหุงให้นุ่มให้หอมตัวช่วยก็คือข้าวเหนียวค่ะ ใช้ข้าวขาว2ถ้วยนะคะ ตัวช่วยก็คือข้าวเหนียวค่ะ วันนี้ขออนุญาตเป็นข้าวเหนียวงอกนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ข้าวเหนียวธรรมดาก็ใช้ได้นะคะ หลังจากนั้นทำการล้างสองน้ำให้สะอาดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เติมน้ำให้มากกว่าปกติเล็กน้อยค่ะ แล้วปิดฝาทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะ เมื่อครบ 5 นาทีก็นำไปหุงตามปกติได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพียงแค่นี้ก็ได้ข้าวนุ่มๆหอมๆไว้รับประทานแล้วนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ หุงข้าวครั้งต่อไปลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ